มากระเป๋าอยู่ไหนอะ
เนี่ยนางเอกเรา ส่วนเนี่ยพระเอก
เราไม่ใช่พระเอก พระเอกอยู่นั่น
เป็นอะไร
เป็นสิว
จะไปเครียดทำไม ก็แค่เรื่องสิวๆ เม มาดูแอปนี้ให้ม้าหน่อย
แอปอะไรอะ แอป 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 แอป
สี่แอปแก้สถานการณ์ยามเป็นสิว
เป็นไร เป็นไรอ่ะ
อะไร
แอปเครียด
ฮัลโหล ยังจะโทรมาอีก ดูเบอร์ให้มันดีๆ นี่มันศูนย์เก้าเก้า สองสามหก สองสามหกห้า หัดจดซะบ้างนะ ยังอีก เฟซบุ๊กด้วย ตลกและ M M A Y
ไม่เนียน
ไม่มีแฟน เรียกง่ายๆว่าโสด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 เคลียร์
ครับ
น้องคะ ปัญหานี้พี่ขอแนะนำโทเมอิ Anti Acne Cream ใช้แล้วหน้าใสไร้แอ๊บ
พี่มาจากไหนอะ
แม่ แม่
แอปแมน
มองละไม่เคยเห็นเขาเหรอวะ
นี่ไงนะเขา
ยุ่ง
เอกมันตามแล้ว
รู้แล้ว เกะกะน่ารำคาญเว้ย
ลองโทเมอิ Anti Acne Cream ใช้แล้วหน้าใสไร้แอ๊บ
จบยัง
จบแล้ว
ไม่มีพู่กัน
โทร
แอปอาร์ต
ขอยืมพู่กันหน่อยดิ ทำไรวะ
บอกแล้วว่าให้ลองโทเมอิ Anti Acne Cream ใช้แล้วหน้าใสไร้แอ๊บ
พี่ ขอหลอนดิ
ไม่มี
แอ๊บ หลอน
ไม่กลัวเหรอ
ไม่อะ ไร้สาระ
แล้วมีอะไร
พู่กันที่ยืมไปอ่ะ เมื่อไหร่จะคืน
เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปคืน แค่นี้
เดี๋ยว สิว
บอกแล้วว่าให้ใช้โทเมอิ Anti Acne Cream
ใช้แล้วหน้าใสไร้แอ๊บ
ใช้เหอะ เป็นห่วง
มา
งานเข้า
บอกแล้วว่าให้ใช้โทเมอิ Anti Acne Cream
บอกตอนไหน
Flashback ให้ดูดิ
น่ารักนะ แต่
แต่อะไร
แต่ว่าจริงๆเมย์ไม่ต้องแอปอะไรเลยก็น่ารักอยู่แล้วนะ
คิด
เก็บ แค่นี้ทิ้งไม่ได้เหรอวะฮะ เดี๋ยวช่วยถือ หนักปะ
และนี่ก็คือเรื่องราวของโทเม
อิ ขอบคุณค่ะ
โทเมอิ Anti Acne Cream